วันนี้เราจะมาดูกันว่ามียาตัวไหนบ้างนะคะ ที่จะสามารถรักษาอาการประหม่าหรือความตื่นเต้นเวลาที่เราต้องขึ้นพูดบนเวทีได้ เท่าที่จีน่าสังเกตนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะมีเทคนิคหรือว่ามีเคล็ดลับในการที่จะช่วยควบคุมหรือรักษาอาการประหม่าหรือความตื่นเต้นเนี่ยแตกต่างกันไป บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดเขาหายใจดีๆ หายใจลึกๆ แล้วเขาก็จะหายตื่นเต้น บางคนบอกว่าต้องไปมองหรือว่าไปได้ยินเสียงน้ำตก หรือไปมองอะไรเขียวๆ แล้วเขาก็จะดีขึ้น หรือบางคนเขาก็จะใช้วิธี self affirmation หรือว่าการพูดกับตัวเองนะคะ เช่นบอกตัวเองว่าเรายอดเยี่ยม เราทำได้ เราจะพูดได้เป็นอย่างดีแล้วเขาก็คลายความประหม่าหรือว่าคลายความตื่นเต้นลง ส่วนตัวจีน่ารู้สึกว่าเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยคือแล้วแต่บุคคลเลยค่ะ เคล็ดลับบางอย่างก็อาจจะคลิกกับเรา แต่ว่าเคล็ดลับบางอย่างมันก็อาจจะไม่คลิกกับเราก็ได้ แต่สิ่งที่จะแชร์ในวันนี้รู้สึกว่าเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคเหล่านั้นเนี่ยมันแอบดูเหมือนเป็นเรื่องปลายทางค่ะ จริงๆแล้วอาการประหม่าหรืออาการตื่นเต้นเวลาที่จะต้องขึ้นบนเวทีอ่ะมันไม่ได้มีเฉพาะ public speaking หรือการพูดต่อหน้าชุมชนนะคะ ยกตัวอย่างนักร้องที่อยู่ในดวงใจของจีน่าตลอดกาลเลยนะคะ คือคุณอเดล คนนี้เนี่ยเธอดูเหมือนเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงใช่ไหม มีจุดยืนของตัวเอง แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาที่เขาจะขึ้นเวที เขาบอกว่าเขาจะมีความรู้สึกประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นมาก เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่อัมสเตอร์ดัม เธอบอกเธอตื่นเต้นมากจนกระทั่งเธอต้องหนีออกไปตรงทางหนีไฟ หรืออีกในกรณีนึงที่บรัสเซลส์ เธอก็ให้สัมภาษณ์ว่าเธอเคยอาเจียนรดใส่คนด้วยก่อนที่เธอจะขึ้นเวที ก็เพราะว่าเธอตื่นเต้นแล้วก็เธอประหม่านั่นเอง หรือนักแสดงมากความสามารถอย่างคุณเอมมาวัตสันนะคะ ที่เธอให้สัมภาษณ์ไว้ว่าก่อนที่เธอจะขึ้นพูดเนี่ย มีอยู่เวทีนึงที่เธอตื่นเต้นมากๆ เธอบอกว่าเธอกลัวเวทีเลย รู้สึกตัวชาไปหมดไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง คือเวทีที่เธอต้องขึ้นพูดที่ ยู เอ็น ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการเรียกร้องสิทธิเพื่อสตรี หรือ feminism นั่นเอง หรือแม้กระทั่งเศรษฐีระดับโลกอย่างคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ ที่ให้สัมภาษณ์ว่าสมัยตอนที่เขายังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย เขาจะเลือกลงวิชาที่ไม่ต้องออกมาพูดหรือมา present หน้าห้อง เพราะว่าเขามีความตื่นเต้น มีความประหม่า แล้วก็กลัวเวที และสุดท้ายเป็นตัวอย่างที่จีน่าประหลาดใจมากที่สุดเลยค่ะ จีน่ามีโอกาสได้ไปพบกับคนที่เขามาฝึกพูดต่อหน้าชุมชนน่ะ แล้วเขาก็เป็นคนตาบอดด้วย ก็ถามเขาแบบตรงๆซื่อๆเลยค่ะว่าเนี่ยในเมื่อเรามองไม่เห็นคนอื่นมองไม่เห็นผู้ฟังเนี่ยคุณตื่นเต้นไหม เขาบอกว่าตื่นเต้นสิ ถึงแม้ฉันจะมองไม่เห็นแต่ฉันก็ได้ยินเสียงผู้ฟังนะ อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าผู้ฟังเขาเงียบมากๆเลยอ่ะ คุณจะยังตื่นเต้นอยู่ไหม เขาก็บอกว่าเขาตื่นเต้น และสาเหตุที่เขาตื่นเต้นเพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะจินตนาการค่ะ เพราะใจเราหรือว่าสมองเราเนี่ยมันไปคิดไงคะว่าอุ๊ยเดี๋ยวขึ้นพูดเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยจนลืมบทแน่ๆเลย ฉะนั้นอย่างแรกเราต้องยอมรับก่อนเลยค่ะว่าอาการประหม่าอาการตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ใครๆเขาก็เป็นกัน คือที่เราตื่นเต้นเป็นเพราะว่าใจเราอะไปกลัวว่าเราจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนฟัง กลัวว่าเขาจะมาตัดสินเราว่าเราพูดดี พูดไม่ดี กลัวว่าเขาจะวิจารณ์เราว่าเราพูดเก่งไม่เก่งบุคลิกดีไม่ดี มันคือใจที่กลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์และการตัดสินนะคะจีน่าถามตัวเองทุกครั้งเลยเวลาก่อนขึ้นเวทีมันตื่นเต้นใช่ไหมคะ ถามตัวเองว่าวันนี้ถ้าเราขึ้นพูดแล้ว ไม่มีคนชมเราเลยสักคนเดียว เราจะยังอยากขึ้นพูดอยู่ไหม เพราะถ้าเมื่อไหร่เราก้าวข้ามผ่านความกลัวในการจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ค่ะ เราจะเป็นอิสระมากเลย เวลาที่เราอยู่บนเวที ยาใจเม็ดที่สองค่ะ กว่าที่เราจะมีผลงานที่ดี มีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแบบที่เราต้องการ หลายๆคนน่ะเขาก็เฟลเขาก็ล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้นแหละ ก่อนที่เขาจะพูดได้ดี สมัยก่อนเขาก็ไม่ได้พูดดีแบบนี้หรอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณมา <laughs> ทำไมติดคุณมาร์ตินลูเทอร์ <laughs> คุณมาร์ติน <laughs> ขอแป๊บหนึ่งสมาธิ คุณมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ค่ะ ที่คำพูดของเขาเป็นคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกเลย แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จในการสื่อสารน่ะ เขาเคยได้เกรด C หรือเกือบตกในคลาสสอนการพูดต่อหน้าชุมชนมาแล้วนะคะหรือแม้กระทั่งหนุ่มรุ่นใหม่ที่พลิกโลกอย่างคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กค่ะ เขาก็ถือว่าเป็นคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาเป็นคนที่มีทักษะการพูดหรือการสื่อสารได้ไม่ดีนักมาก่อนเหมือนกัน
Turning points along the way in terms of, um, in terms of building things. You know, it really
แต่ปัจจุบันนี้สื่อต่างๆก็ ให้คำชมมากๆเลยว่าเขามี
Let's face it, you accomplished something I never could.
พัฒนาการในทักษะการสื่อสารหรือการพรีเซนต์แบบยอดเยี่ยม
If I get through this speech today, it'll be the first time I actually finish something here at Harvard.
ฉะนั้นยาใจเม็ดที่สองนี่ต้องสร้างภูมิต้านทานของเราไว้ให้ดีเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่ไปขึ้นพูดแล้วรู้สึกว่าผลลัพธ์ไม่ได้ดังใจ ให้พูดต่อค่ะ มีภูมิต้านทานให้กับตัวเอง คนอื่นก็เคยพูดไม่เก่งมาก่อนเหมือนกัน และถ้าเกิดคนไหนที่ยังรู้สึกว่ายังตื่นเต้นอยู่ยังประหม่าอยู่ว่าทำยังไงอ่ะ ดูเทคนิคเคล็ดลับมาจากอาจารย์หลายๆคนแล้วไม่เห็น work กับเราไม่เห็นคลิกกับเราเลย ถ้าเกิดว่าเรายังประหม่าหรือเรายังมีความรู้สึกตื่นเต้นก่อนขึ้นพูดงานงานนั้นอยู่ แปลว่างานนั้นน่ะเป็นงานที่เราแคร์ การขึ้นพูดวันนั้นน่ะเราแคร์ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ลองจินตนาการสิคะ สมมติว่าวันนี้เราจะต้องไป present งานหนึ่ง ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวก็ไป present อ่ะ แล้วพลังจะมาจากไหนอะคะ ฉะนั้นความตื่นเต้นหรือความประหม่าเนี่ยอาจจะเป็นเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เรามีแรง มีพลัง และทำให้เรากระตือรือร้นในการจะขึ้นเวทีในวันนั้นก็ได้ และยาใจที่เพิ่มภูมิต้านทานให้กับเราก็คือ หากเมื่อไหร่ขึ้นพูดแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่คิด ให้สู้ต่อ ให้ทำต่อจนกระทั่งวันหนึ่งเรารู้สึกพอใจในผลลัพธ์ที่เรามอบให้กับผู้ฟัง ในฐานะที่จีน่าเป็นคนหนึ่งที่ขึ้นเวทีทีไรตื่นเต้นทุกที อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราตื่นเต้นแต่เรายังขึ้นพูดเนี่ยมันก็ยังดีกว่าตื่นเต้นแล้วเราไม่ยอมขึ้นไปพูดไง เพราะว่าการตื่นเต้นแต่ยังกล้าที่จะออกมาพูดอันนั้นน่ะคือมันสุดยอดค่ะ ฉะนั้นขอให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ควบคุมความประหม่าแล้วก็กล้าตัดสินใจที่จะขึ้นบนเวทีสื่อสารกับผู้อื่นค่ะ